สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง 4 เม็ด มีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายจิรยุ ห่วงทรัพย์ เปิดเผยว่า คณะรัฐมนตรีได้มีมติแต่งตั้งข้าราชการการเมือง 3 ราย ประกอบด้วยนายคารมพลพรกลาง เป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรคภูมิใจไทย ที่เคยดำรงตำแหน่งรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลที่ผ่านมา ซึ่งจะสามารถทำงานให้กับรัฐบาลและเชื่อมโยงพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนได้เป็นอย่างดี นางสาวศศิการวัฒนจันทร์ดำรงตำแหน่งรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในสัดส่วนของพรรครวมไทยสร้างชาติ ส่วนรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งรายนั้นต้องรอสัดส่วนของแต่ละพรรคการเมืองอีกครั้ง นอกจากนี้คณะรัฐมนตรียังได้แต่งตั้งพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาของนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี นายจิรายุบอกว่าที่ประชุมยังเห็นชอบแต่งตั้งกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีจำนวน 11 ราย ได้แก่พลเอกนิพัฒน์ทองเล็กพลตำรวจตรีสุรสิทธิ์สังขพงศ์นางสาวณหทัยทิวไผ่งามนายนิยมเวชกามา นางสุภาพรคงวุฒิปัญญา นายเอกพรรักความสุข นายวิวัฒน์ชัยโหตระไวยสยะ นายกฤษนนท์อัยปัญญา นายพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศ นายกองตรีธนกฤษจิตอารีรัตน์ และนายสมศักดิ์กาญจนวัฒนา
เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องของการตั้งข้าราชการการเมืองนะครับมีการตั้งข้าราชการการเมืองทั้งหมด3ท่าน ซึ่งรอมานาน2เดือนกว่านะครับนั่นก็คือการตั้งรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งผมแนะนำไว้ตั้งแต่ช่วงแรกนะครับก็คือท่านคารมพลพรกลางครับท่านเคยดำรงตำแหน่งรองโฆษกในรัฐบาลชุดที่ผ่านมานะครับก็คิดว่าคงจะสามารถทำงานให้กับรัฐบาลแล้วก็เชื่อมโยงพี่น้องประชาชนสื่อมวลชนได้เป็นอย่างดีนะครับท่านที่2ครับที่มีการแต่งตั้งรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับก็คือนางสาวศศิการวัฒนจันทร์ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีทั้งหมด3ท่านแต่ว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบเพียงแค่2ท่านอีก1ท่านนั้นก็รออยู่นะครับว่าในสัดส่วนของพรรคการเมืองจะส่งใครเข้ามาซึ่งก็คงจะต้องรอในโอกาสต่อไปนะครับส่วนตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งที่สื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนให้ความสนใจนะครับก็คือตำแหน่งที่ปรึกษาของรองนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชยชัยครับนั่นก็คือตำแหน่งของพลตำรวจเอกรอยอิงคะไพโรจน์ก็จะมาดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาของรองนายกรัฐมนตรีในการเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะครับ นอกจากนี้ครับที่ประชุม <coughs> ขออภัยครับ นอกจากนี้นะครับในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ยังเห็นชอบในการตั้ง กรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีทั้งหมด 11 ท่าน ชื่อที่หลายท่านให้ความสนใจก็คือพลเอกนิพนธ์ทองเล็กนะครับมีพลตำรวจตรีสุรสิทธิ์สังขพงศ์ มีนางสาวณหทัยทิวไผ่งามมีนายนิยมเวชกามา นายเอกพรรักความสุขนายวิวัฒชัยโหตระไวยสยะนายกฤชนนท์ อายปัญญานายพลภูมิวิพัฒน์ภูมิประเทศ นายกองตรีธนกิจจิตอารีรัตน์และนายสมศักดิ์กาญจนวัฒนานะครับเป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีที่มีหลากหลายกระทรวงนะครับผมจะขออนุญาตนำรายละเอียดให้กับท่านสื่อมวลชนได้ติดตามต่อไปนะครับ
ครับสวัสดีท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนทางบ้านก็ขออนุญาตที่จะ ได้ กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งขอบคุณท่านอนุทินชาญวีรกูลท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็พรรคภูมิใจไทยที่ ได้ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งจริงพรรคภูมิใจไทยมีคนเก่งเยอะแต่ก็ทางพรรคก็ได้ให้โอกาสผม ขอบคุณท่านนายกแพทองธารชินวัตรซึ่ง โดยข้อเท็จจริงผมได้เริ่มต้นชีวิตการเมืองจากพรรคไทยรักไทยทำงานกับท่านทักษิณมาตั้งแต่ปี 2542 นะครับ 42 นะครับเป็นเด็กๆก็เข้าร่วมกับพรรคไทยรักไทยเพราะฉะนั้นในการเข้ารับตำแหน่งรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครั้งนี้มาร่วมกับท่านจิรายุห่วงทรัพย์ซึ่งเป็นโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยกัน ก็มีความดีใจแล้วก็ ขอบคุณทางรัฐบาลที่ให้โอกาส การเป็นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็มีหน้าที่ต้องที่จะทำความเข้าใจกับนโยบายต่างๆของรัฐบาลนะครับพูดคุยกับพี่น้องประชาชนให้มีความเข้าใจถึงเหตุการณ์บ้านเมืองนะครับแล้วก็คงทำหน้าที่ช่วยกับท่านโฆษกในการ สื่อสารประชาสัมพันธ์แล้วก็ ในความรู้สึกผมถือว่า 11 เดือนที่ผ่านมาที่ได้ทำงานกับทางสื่อมวลชน มีประสบการณ์ที่ดีเยี่ยมนะครับแล้วก็ได้รับประสบการณ์ได้รับความรู้ต่างๆและครั้งนี้กลับมาก็จะทำหน้าที่รองโฆษกให้ดีกว่าเก่าแล้วก็ สิ่งใดที่จะสามารถให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนได้ จะทำหน้าที่ประสานงานนะครับให้ข้อเท็จจริง ด้วยความเข้าใจแล้วก็จริงใจในการที่จะทำให้ประชาชนนะครับเข้าใจนโยบายต่างๆของรัฐบาลนะครับก็ขอบคุณท่าน จิรายุนะครับที่จะได้ทำงานร่วมกันนะครับเป็นครั้งแรกนะครับหลังจากที่เราเคยอยู่ฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลตอนนู้นแต่กลับมาครั้งนี้เรามาทำงานเพื่อประโยชน์ของมันบ้านเมืองด้วยกันก็ขอให้สื่อมวลชนนะครับให้โอกาสในการทำงานนะครับ ในรัฐบาลท่านนายกแพทองธารชินวัตรนะครับขอบคุณทุกท่านครับ